คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ หกนาฬิกายี่สิบนาทีอยู่ในเช้านี้ที่หมอชิตเรามาสัญจรกันที่โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ที่จังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
ได้เห็นบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ
ค่ะ
และถ้าขยับมาใกล้อีกนิดนึง <laughs> ด้านหลังก็จะมีน้องควายนะคะแล้วก็พี่ชาวนานะคะนี่กำลังแบบไถนาให้เราได้รู้กันแบบสดๆไปเลย
ค่ะ อืม สดสดจริงๆนะคะงานนี้แล้วคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าอ้าวแล้วไหนคุณกายหายไปไหนแล้วล่ะไม่ต้องห่วงนะคะเราส่งคุณกายไปทำภารกิจสำคัญที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยรู้จักสระแก้วให้มากขึ้นแล้วก็จะได้รู้ว่าเหตุผลสำคัญที่เรายกกองกันมาทั้งหมดในวันนี้มาที่นี่เนี่ยเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี้เราไปเที่ยวกันมาก่อนเพราะเรามาก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งนะคะ
สดๆจริงๆเออ <laughs> อา ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถ้าเรามีเวลาแค่วันเดียวไปเที่ยวที่ไหนยังไงกันดีคุณผู้ชมคะเราได้รับเกียรติจากไกด์กิติมศักดิ์ของเรานะคะท่านรองนิธีศรีแพรท่านเป็นรองผู้ว่าการด้านการสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพาเราเที่ยวแบบฉบับ One Day Trip ค่ะที่แรกเนี่ยมาถึงที่ทั้งทีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนสิคะนะคะก็ไปกราบไปไหว้พระสยามเทวาธิราชนะคะที่อรัญญประเทศคือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่คือเป็นอะไรที่ทำให้พี่น้องที่นี่เนี่ยอุ่นใจ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะว่ามีพระสยามเทวาธิราชคู่บ้านคู่เมืองเรานะคะแล้วหลังจากนั้น
อืม
กินสิคะรออะไร
อา ถูกต้องค่ะ อุ๊ย แต่อาหารที่นี่เขาหลากหลายมากเลยนะ
หลากหลายคือไม่น่าเชื่อว่าที่นี่เนี่ยมีอาหารเวียดนามขึ้นชื่อเพราะเราคิดว่าคือพอมาที่สระแก้วอาจจะคุ้นเคยหลายคนอาจจะมองเป็นว่าวิถีวัฒนธรรมของชาวกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เปล่านะเขาหลากหลายวัฒนธรรมอย่างที่
ค่ะ
เวียดนามเนี่ยเขาก็มา
ค่ะ
มีพื้นที่
เขาจะมีเป็นชุมชนของเขาอยู่
มีชุมชนของเขาแล้วก็อาหารเวียดนามเนี่ยขึ้นชื่อเราไปที่ร้านยายตามร้านยายตามเนี่ยเป็นร้านอาหารเวียดนามเจ้าแรกของอรัญญประเทศ
ค่ะ อืม
มาครบหมดอะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อของเวียดนามแหนมเนืองนะคะปากหม้อยวนขนมเบื้องเวียดนามเส้นหมี่เวียดนามปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอด
ค่ะ อืม ค่ะ
เยอะมากขนาด
แม้แต่ของหวาน
ของหวานนะ
ของหวานยังมีเปาะเปี๊ยะไปร่วมด้วย เปาะเปี๊ยะอะไรนะ
ใช่
กล้วยหอมชีสอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ใช
โอ๊ยอร่อยมากเลยค่ะ
่ นะคะ แต่ว่าหลายคนน่ะก็สะดุดตั้งแต่ชื่อร้านอะไรนะคุณพานุรัตน์ยายตามยายตามใช่ไหมออกเสียงไม่ผิดใช่ไหมใช่ค่ะคุณผู้ชมร้านยายตามแล้วทำไมถึงแนะนำร้านนี้คุณผู้ชมไปฟังเหตุผลกันหน่อยนะคะ
ก็แน่นอนนะครับร้านนี้อาหารเวียดนามนะครับยายตามเนี่ยก็เป็นชาวเวียดนามที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในเมืองไทยเมื่อหลายปีก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็เป็น
ค่ะ
generation ที่สองแล้วนะครับ
อ๋อ
แต่ชื่อแกก็แน่นอนนะครับเป็นชื่อแบบเวียดนามนะครับมันมันหลังลูกๆก็เลยมาตั้งเป็นชื่อร้านเรียกว่ามีให้เลือกหลายร้านมากนะครับแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านแรก
ค่ะ แหนมเนืองอยากชิมแต่แต่คือไม่รู้จะชิมยังไงมันจะต้องมีน้ำให้เราแช่แช่แป้งไม่ใช่เหรอคะ
คือเป็นเป็นสูตรของที่นี่ครับที่นี่เขาเป็นแบบว่าเราที่นี่ก็จะทานแบบกรอบๆแบบนี้เลยนะครับนั้น
อ๋อถึงว่าไปมองหาจานน้ำแบบแบบไม่เจอเพราะปกติต้องจุ้มน้ำก่อน
อ่า ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องครับเราจะเป็นแผ่นเล็กๆนะครับที่ถ้าอยากจะแบบว่านิ่มๆให้กินน้ำเข้าไปก่อนนะ
เราพูดจริงใช่ไหม
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นครับทานได้เลยครับ
ถ้าลองคะสายช็อปสาวๆอย่างเรา
อืม
อยากจะช็อปไปไหนดีคะสระแก้ว
ที่อรัญญประเทศถือว่าเป็นมีที่มีชื่อเสียงเรื่องของการค้าชายแดนก็คือโรงเกลือนะครับเป็นแหล่งรวมนะครับสินค้ามากมายนะครับ
อื ม
อา ระหว่างท่านพูดไปดิฉันก็ชิมไปด้วย
ค่ะ ดิฉันไม่ได้ยินเสียงคุณเลยค่ะ
<chuckles>
ตอนที่เรานั่งกินน่ะคุณน่ะเรียบร้อยมากคุณไม่พูดอะไรเลยพอหันไปอีกทีอ้าว
เอาน่า
หมดไปกี่คำแล้วเนี่ย
เราต้องเติมพลังเพราะเรารู้ว่าที่ต่อไปที่เราจะไปคือนี่ เราไปช็อปปิง
ก็ท่านแนะนำ
เราต้องเดินย่อย ๆ เดินย่อย
ท่านแนะนำโรงเกลือมีเหรอเราจะพลาด
ใช่เราต้อง
แล้วก็ไปตามคำแนะนำไงคะ
ใช่ เราเป็นสาวสายแฟร์สายช็อปอยู่แล้วนะคะ โอ้ แต่ละอย่างเนี่ยกระโปรงช้างก็มี
ค่ะ
กระโปรงลายช้าง
ค่ะ
แว่นตงแว่นตา เสื้อกันหนาว
เออ
แล้วเขาขายแบบเป็นแพ็ก ๆ เนาะ เป็นแพ็ก
ค่ะ
ๆ ก็จะได้ราคาถูกนะคะ ไม่พลาดทีเดียว เรียกว่าตลาดโรงเกลือนี่เป็นเหมือนโลโก้ของจังหวัดสระแก้วเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ข้าวของละลานตาจริง ๆ ค่ะ เครื่องอุปโภคบริโภคมีกันเยอะเลยนะคะ ยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะคะนี่
ใช่ นะคะแล้วนอกจากโรงเกลือแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมีอีกแลนด์มาร์คชื่อแปลก
อืม
ละลุ
อืม
ละลุเนี่ยเป็นภาษาเขมรนะคะแปลว่าทะลุตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเขามีพื้นที่กว้างกว่า
ค่ะ อ๋อ
สองพัน ไร่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะละลุเกิดจากน้ำฝนกัดเซาะยุบตัวหรือพังทลายของดินเนื่องจากว่าสภาพดินแข็งจะคงอยู่แบบไม่ยุบตัวเพราะว่าพอเมื่อถูกลมพัดกัดกร่อนเนี่ยก็มีลักษณะเป็นรูปเป็นทรงต่างๆก็ทำให้ละลุมีความสวยงามถามว่ารูปทรงอะไรแล้วแต่จินตนาการของท่านเลยค่ะ
อ๋อ
บางคนก็จินตนาการไม่เหมือนกันนะคะความสนุกมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมคะก็ไปถ่ายรูปไปเช็คอินกันนะคะและปิดท้ายด้วยความสวยงามของอุทยานปราสาทสด๊กก๊อกธม
อืม
โบราณสถานที่ใหญ่แล้วก็สำคัญของจังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งคำนี้เนี่ยสด๊กก๊อกธมเนี่ยคุณผู้ชมหมายถึงมีต้นกก ต้นกกขึ้นอยู่ในหนองน้ำขนาดใหญ่
ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือความหมายของเขานะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังพอที่จะมองเห็นหนองน้ำใหญ่ในอดีตอยู่ใกล้ๆแถวๆปราสาทนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้ามีเวลาต้องอย่าพลาด ถ้ามาแล้วเผื่อเวลาไปชมไปเก็บให้ครบ
สวยจัง ค่ะเออโอ้โฮ
อืมนะคะ
เห็นเงียบ ๆ นี่ที่เที่ยวเพียบนะจ๊ะ
เพียบเพียบ
อาของกินก็อร่อยด้วยนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ อ่าระหว่างที่เราเล่าข่าวไปบรรยากาศอะไรต่าง
อืม ค่ะ
ๆ ไปด้านหลังก็ทำหน้าที่อย่างแข็งขัน
ทำหน้าที่
น้องควาย น้องควาย อา อาบน้ำแล้วค่ะล่าสุด อา อาบน้ำให้น้องควายแล้วนะคะ
อ่านะคะ
เออนี่ บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ